ยีราฟพลังจิตกับกวางพลังจิตท่านผู้ชมชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับยังอยู่กับโปเกมอน Gen สอง ที่มีร่างวิวัฒนาการจาก Gen แปด Gen เก้า อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเอาเจ้ายีราฟที่มีชื่อว่าคิรินริกิแล้วก็เจ้ากวางที่มีชื่อว่าโอโดชิชิมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมีร่างวิวัฒนาการกันคนละหนึ่งขั้นนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมีเป็นทั้งหมดสี่ตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะซึ่งบอกตามตรงว่าอย่างเจ้าคิรินริกิเนี่ยตอนเล่น Gen สอง ไม่ค่อยอยู่ในสายตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอโดชิชิเนี่ยเคยเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใช้เก็บเลเวลได้ค่อนข้างดีนะครับผมเออแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นโปเกมอนแค่ธาตุ normal เนาะแต่ว่ามันสามารถใช้พวกแบบธาตุพลังจิตอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีครับซึ่งกลายเป็นว่ามันมี story ด้วยเว้ยว่ายุคสมัยก่อนนู้นมันมีเรื่องราวของพลังจิตของโอโดชิชิด้วยนะอะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเจ้ายีราฟพลังจิตกับเจ้ากวางพลังจิตนี้จะมีข้อมูลอะไรยังไงเกี่ยวกับพลังจิตของพวกมันบ้างครับนี่ผมพูดคำว่าพลังจิตมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่เจ้ายีราฟก่อนกันละกันนะครับนั่นก็คือเจ้าคิรินริกิครับคิรินริกิเป็นโปเกมอนคอยาวธาตุ normal และธาตุพลังจิตนะครับตัวนี้ก็คือเป็นร่างแรกที่มีพลังจิตเลยนะโดยรูปร่างของคิรินริกินะครับถ้าเราดูมันก็จะเป็นโปเกมอนลักษณะเหมือนยีราฟไปเลยนะครับแต่สิ่งที่จะดูแบบว่าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติของยีราฟก็คือส่วนด้านครึ่งหลังของมันครับส่วนครึ่งหลังของมันเนี่ยจะมีเป็นลักษณะสีดำๆนะครับอันนี้นึกว่าใส่เลกกิ้งนะครับผมเออก็จะมีแบบว่าสีดำๆสลับเหลืองไปแล้วก็จะมีส่วนหางของมันซึ่งส่วนหางของคิรินริกินี้นะครับถ้าเราดูดีๆมันจะมีตากับปากใช่ไหมครับซึ่งบอกได้เลยว่านอกจากตากับปากแล้วมันมีสมองด้วยครับผมซึ่งเป็นสมองเล็กๆนะไม่ได้มีแบบว่าความรู้สึกนึกคิดอะไรมากหัวหลักที่จะมีการคิดนู่นคิดนี่เนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าคิรินริกิเท่านั้นเลยนะครับนั่นก็คือหัวหลักหัวของยีราฟนี้นะแต่ที่ว่ามีสมองแล้วก็พอจะตอบโต้มีปฏิกิริยาได้บ้างส่วนหางของมันนะครับส่วนใหญ่นะก็จะไปในลักษณะของการกัดครับผมถ้ามีสิ่งใดหรือโปเกมอนตัวไหนพยายามจะลอบโจมตีข้างหลังคิรินริกิในระยะประชิดอย่างเงี้ยนะครับก็จะโดนเจ้าหางนี้กัดเข้าไปตามสัญชาตญาณปกติครับซึ่งในเชิงกายภาพก็อาจจะแค่กัดศัตรูที่เข้ามาใกล้แต่ความเป็นจริงแล้วหางของคิรินริกิเนี่ยยังมีอีกบทบาทหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือส่วนหางหรือกระทั่งส่วนสีดำๆที่เป็นหางของมันทั้งหมดเนี่ยนะครับจะคอยรวบรวมพลังงานที่เป็นพลังเอสเปอร์หรือพลังจิตในโลกโปเกมอนเนี่ยนะครับส่งไปให้เจ้าหัวของคิรินริกิตัวจริงได้มีการใช้งานอ่านั่นหมายความว่าในส่วนของการยิงพลังจิตโจมตีศัตรูทั้งหลายนี้แหล่งพลังก็มาจากส่วนหางนี้นี่เองครับซึ่งปกติแล้วเจ้าคิรินริกินี้นะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในป่าที่ค่อนข้างจะลึกหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ออกหากินก็จะกินอาหารที่อยู่บนต้นไม้เป็นหลักเนื่องจากว่ามันเป็นยีราฟเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าตัวของมันจะต้องรับสารอาหารที่อยู่บนพื้นบ้างอย่างเงี้ยเช่นพวกหน่อไม้หรือพวกหญ้านะครับอันนั้นคือจะให้หางกินครับผมหางมันสามารถยืดไปกินบนพื้นได้ส่วนอาหารบนต้นไม้อันนี้ให้หัวบนกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งบทบาทที่ก็ดูมีความน่ารักในแบบของเจ้ายีราฟตัวนี้นี่เองนะคราวนี้มาดู status ของคิรินริกิกันนะครับผมซึ่ง status ของมันเนี่ยออกเป็นเชิงรุกเนาะเออพลังโจมตีสองด้านถือว่าสูงนะครับแล้วก็มีค่า speed ที่ค่อนข้างโอเคส่วนพลังป้องกันหรือพลังชีวิตอย่างเงี้ยผมว่ายังบางไปนิดนึงครับเออแต่ว่าในเมื่อมันมีร่างวิวัฒนาการมาใช้แล้วเราก็อาจจะดูค่า status ของเจ้าเนี่ยไว้เป็นเบื้องต้นก็ได้เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันว่าร่างสองของมันนี้จะมี status ที่แข็งแกร่งขึ้นมากขนาดไหนครับโดยเจ้าคิรินริกินะครับเงื่อนไขของการวิวัฒนาการนะครับนั่นคือการจดจำท่าที่มีชื่อว่า Twin Beam ครับผมซึ่งพอจดจำได้เสร็จแล้ว level up เสร็จแล้วมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าริกิคิรินครับผม <laughs> คือแบบว่าเอาคำว่าริกิขึ้นมาข้างหน้าแล้วเอาคำว่าคิรินไปไว้ข้างหลังนะครับซึ่งเจ้าริกิคิรินนี้เป็นโปเกมอนคอยาวธาตุ normal แล้วก็ธาตุพลังจิตครับผมส่วนท้ายของร่างกายดั้งเดิมของมันก็มีการขึ้นมาอยู่ส่วนหัวซะแล้วด้วยครับผมอ่าสังเกตได้ว่าส่วนด้านหลังร่างกายของมันแล้วก็ส่วนที่เป็นหางเนี่ยจะมีการขึ้นมาครอบอยู่ตรงหัวยาวของมันนี้นี่เองครับซึ่งถ้าทุกคนจำที่ผมบอกเมื่อกี้ได้ตอนเป็นคิรินริกิเนี่ยที่หางของมันจะเป็นแหล่งรวมพลังงานพลังจิตอะไรพวกนี้ที่อยู่ในร่างกายแล้วค่อยมีการส่งต่อไปยังการใช้งานของหัวยีราฟอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับแต่การที่ส่วนหางที่เป็นแหล่งรวมพลังแล้วก็ส่วนการใช้งานจากส่วนหัวยีราฟเนี่ยมันมีการมาผสานกันเสร็จแล้วคราวนี้มันจะสามารถใช้พลังจิตที่ออกจากหัวที่ร่วมกันแบบนี้ทำให้มีพลังงานมากกว่าคิรินริกิถึงสิบเท่าได้เลยครับซึ่งถามว่าการที่หางของมันขึ้นมาครอบหัวแบบนี้จากเดิมที่มันเคยมีกลไกการปกป้องตัวเองจากการที่ว่าหางจะสามารถกัดตัวที่มันจะมาลอบโจมตีข้างหลังเนี่ยจุดแข็งตัวนั้นมันจะกลายเป็นจุดอ่อนหรือเปล่าว่าคราวนี้ศัตรูจะสามารถมาลอบโจมตีเจ้าริกิคิรินตัวนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับคำตอบคือไม่ครับผมริกิคิรินเนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีพลังจิตที่เพิ่มขึ้นพลังจิตตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นเสาอากาศในการตรวจจับได้นะครับผมคาดว่าเสาอากาศเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ส่วนตุ้มๆที่เป็นคล้ายๆเสาอากาศสี่อันข้างบนหัวมันนั่นแหละครับสามารถที่จะตรวจจับอันตรายที่เข้ามารอบข้างได้ถ้าหากว่ามีศัตรูที่จะลอบโจมตีจากข้างหลังริกิคิรินสามารถตวัดคอเข้าไปโจมตีศัตรูที่จะมาโจมตีตัวนั้นได้ด้วยครับผมอ่าถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีความสมเหตุสมผลในการที่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพไปแล้วก็มีการตอบรับจุดแข็งที่คนคาดว่าน่าจะหายไปกลับกลายเป็นจุดแข็งอีกรูปแบบหนึ่งได้นั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วนะครับการรวมของหางกับหัวนี้นอกจากจะทำให้พลังจิตในการต่อสู้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วยังทำให้สมองของมันเนี่ยมีกลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายที่จิตสำนึกไม่ต้องสั่งการครับผมแต่ว่าสมองสามารถประมวลผลการเคลื่อนไหวได้ในความหมายคือว่าบางครั้งเนี่ยศัตรูโจมตีมาและทีนี้ตัวของมันยังไม่ทันคิดจะหลบเลยแต่ว่าสมองส่วนที่รวมกันตัวเนี้ยสามารถทำให้ร่างกายของริกิคิรินมีการขยับหลบได้อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้นะเท่ากับว่ามันกลายเป็นโปเกมอนที่มีพลังจิตแข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับพลังการตอบรับการลอบโจมตีอะไรพวกนี้ก็ยังดีนอกจากนั้นแล้วยังมีการสั่งการสมองที่เหนือจิตสำนึกของมันทำให้มันสามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นถือว่าเป็นการวิวัฒนาการที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนั่นเองนะคราวนี้เราจะมาดู status ของริกิคิรินกันแล้วนะครับว่าจะเป็นทรงไหนครับ ซึ่งอ่า speed ลดลงนะครับผม speed ลดลงจาก แปดสิบห้า มาเหลือ หกสิบ นะครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีพิเศษก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เลย นอกจากนั้นแล้วนะครับความถึกของมันไปอยู่ที่ค่า เอช พี นะถือว่ามีพลังป้องกันไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าเลือดเยอะอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะค่อนข้างตายยากนะครับและนอกจากนั้นแล้ว Special Attack ขนาดนี้บวกกับ Attack ที่ก็ไม่เลวอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ามีความหลากหลายในการเล่นที่ค่อนข้างดีนะนอกจากนั้นแล้วนะครับการแพ้ธาตุของเจ้าริกิคิรินก็มันเป็นธาตุ normal กับพลังจิตใช่ไหมครับมันก็แพ้แค่แมลงกับธาตุมืดเท่านั้นเลยนะถ้าดูจาก status รวมที่อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆแบบนี้ได้นะครับผมว่าก็เอาไปต่อสู้ได้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองนะหมดไปกับเจ้ายีราฟนะครับต่อไปก็จะเป็นเจ้ากวางกันบ้างครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกนั่นก็คือเจ้าโอโดชิชิครับผมโอโดชิชิเป็นโปเกมอนเขาใหญ่ธาตุ normal นะครับผมเคลียร์คำว่าเขาใหญ่นิดนึงนะเขาใหญ่ในที่นี้คือเขาของมันใหญ่นะครับไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่เขาใหญ่ประเทศไทยเรานะเออซึ่งรูปร่างของมันนี้นะครับก็จะมีความเหมือนกวางนะครับแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือจะเป็นส่วนเขานั่นแหละนะเขาของโอโดชิชิเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกวางในโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมครับลักษณะเหมือนกับว่าจะเป็นเขาที่มีการประกบกันส่วนปลายแล้วก็จะมีไข่มุกสีดำๆที่อยู่ตรงบริเวณต้นเขาของมันด้วยครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ธาตุ normal นะแต่ข้อมูลบอกไว้เลยว่าตัวของโอโดชิชิเมื่อสมัยนานมาแล้วเนี่ยมันมีพลังจิตที่สูงมากแล้วก็สามารถที่จะใช้พลังจิตเนี้ยในการที่จะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีครับคือเหมือนกับเขาจะสื่อว่ายุคสมัยโบราณนะครับมันมีการต่อสู้มีอะไรพวกนี้ที่ต้องเอาตัวรอดอย่างสูงตัวของมันก็เลยมีพลังจิตที่ค่อนข้างเยอะด้วยเอาไว้ต่อสู้เอาไว้เอาตัวรอดแต่ว่ายุคสมัยที่มีการพัฒนาไปเหลือแต่พวกโปเกมอน battle ที่มันก็ soft ลงมาหน่อยนะครับทำให้โอโดชิชิเนี่ยสูญเสียพลังจิตที่ควรจะมีไปพอสมควรครับซึ่งนอกจากเรื่องของการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในสมัยก่อนแล้วนะครับมันยังมีร่างวิวัฒนาการในยุคโบราณมาแล้วด้วยนะเออแต่ว่ายุคสมัยปัจจุบันที่พลังจิตของมันอ่อนลงการต่อสู้ของมันที่ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยก็เลยทำให้โลกโปเกมอนของเราในยุคปัจจุบันไม่ค่อยจะเห็นร่างวิวัฒนาการของเจ้าโอโดชิชิสักเท่าไหร่นั่นเองครับซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้พลังจิตของเจ้าโอโดชิชิด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าพลังจิตยุคก่อนกับพลังจิตยุคปัจจุบันมันก็จะเป็นอย่างที่ผมเล่าแต่ให้เข้าใจว่ายุคก่อนเก่งกว่ายุคนี้ก็เท่านั้นเลยนะพลังจิตของมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับพลังจิตของมันสามารถใช้ทั้งในเชิงของการต่อสู้โดยตรงสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้หรือจะเป็นในลักษณะการลวงศัตรูก็ได้ครับผมคือถ้าเกิดว่ามันอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในป่าอาณาเขตของมันมันสามารถทำให้คนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยเกิดการหลงป่าได้นะครับผมแล้วก็เกิดเห็นภาพหลอนในป่าหมดเรี่ยวหมดแรงไปเองต่อสู้ต่อไปไม่ได้อะไรแบบนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกันครับซึ่งพลังจิตของตัวโอโดชิชินี้ก็จะทำงานผ่านรูปแบบของเขาแล้วก็ไข่มุกสีดำที่อยู่บริเวณส่วนหัวของมันนั่นแหละครับแต่บันทึกก็ได้บอกไว้เหมือนกันนะครับว่าตัวโอโดชิชิเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่สัมผัสได้ว่าใครจะมาทำร้ายมันมันถึงจะใช้พลังจิตในการที่จะเข้าเล่นงานเข้าต่อสู้ก็ว่ากันไปแต่ว่า ถ้ามันสัมผัสได้ว่าเฮ้ยคนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นก็แค่เดินผ่านเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทำอะไรครับผมแกก็ไปของแกไปฉันก็อยู่ของฉันไปอะไรแบบนี้เนาะทีนี้อีกเรื่องราวนึงที่ดูแล้วจะเป็นมิตรกับชนเผ่าของมนุษย์นะครับนั่นก็คือส่วนไข่มุกสีดำบนหัวของโอโดชิชินะโดยไอ้ไข่มุกสีดำอันนี้นะครับมันมีสรรพคุณที่สามารถเอาไปบดแล้วก็กลายเป็นยาได้ครับผมซึ่งมันจะเป็นลักษณะของยาผงแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปชงมันจะทำให้ร่างกายของคนคนนั้นมีอาการแข็งแรงมากยิ่งขึ้นสามารถใช้กับคนที่มีความเครียดต่อร่างกายอะไรแบบนี้หรือถ้าเป็นคนที่นอนไม่หลับอย่างเงี้ยก็มีคุณสมบัติช่วยให้สามารถนอนหลับได้สบายขึ้นนั่นเองครับซึ่งไอ้ไข่มุกสีดำอันนี้นะครับมันสร้างสรรพคุณนี้ได้ทั้งยุคปัจจุบันแล้วก็ยุคอดีตเลยแต่ยุคอดีตเนี่ยอย่างที่บอกว่าสรรพคุณของไอ้ไข่มุกสีดำอันนี้จะดีกว่าของยุคปัจจุบันเยอะครับอืมเพราะว่าพลังจิตเพราะที่จริงแล้วพลังจิตของมันก็เหมือนกับอยู่ในเขาอยู่ในไข่มุกสีดำอะไรเงี้ยของมันไปด้วยนะครับผมนอกจากนั้นแล้วที่บอกว่า story ยุคโบราณค่อนข้างโหดร้ายเขาก็ remark ไว้ให้อันหนึ่งด้วยนะครับว่าเขาของโอโรชิชิเนี่ยมันสวยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็อาจจะมีเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันก็ทำให้มีการแบบว่าออกล่าพวกโอโดชิชิจนถึงขั้นที่ว่าตัวของโอโดชิชิเองก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อไม่ให้ตัวของพวกมันสูญพันธุ์ไปนั่นเองครับซึ่งนั่นเป็นการล่าเขาของโอโดชิชิที่อยู่ในอดีตแต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาของโอโดชิชิถามว่ายังเป็นของมีค่าอยู่ไหมเป็นของมีค่าอยู่ก็จริงแต่ว่าคนจะไม่ค่อยออกล่ากันนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเทรนเนอร์ที่มีการเลี้ยงโอโดชิชิก็จะเอาเขาเนี่ยประดับบ้านไว้เหมือนเป็นของดูต่างหน้าของเจ้าโอโดชิชิที่ตัวเองเคยเลี้ยงมากกว่าครับแต่ถึงกระนั้นแล้วก็ยังมีคนที่แบบว่าอยากจะซื้อเขาของโอโดชิชินะอันนี้ไม่ได้แบบว่ามีการออกล่าเจ้าโอโดชิชิให้มันต้องเผชิญชะตากรรมกับการสูญพันธุ์อะไรแบบนี้อีกก็ไม่มีแล้วนะครับผมทีนี้ถ้ามาดู status ของโอโดชิชินะครับผมว่ามัน status คล้ายๆกับของคิรินริกิเหมือนกันนะคือแบบ Attack Special Attack แล้วก็ Speed เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเนาะแล้วก็ถ้าเป็นค่าพลังป้องกันก็อาจจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่อย่างนี้แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นในยุคของฮิซุยอย่างนี้มันก็มีร่างวิวัฒนาการของมันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของสายพันธุ์มันเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่า status ของร่างสองจะน่าสนใจขนาดไหนครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของโอโดชิชิเนี่ยมันจะวิวัฒนาการเป็นอายาชิชินะครับซึ่งวิธีการวิวัฒนาการเนี่ยจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์มันจะมีรูปแบบการต่อสู้ที่เราใช้ในการต่อสู้ได้ซึ่งจะเป็นรูปแบบการต่อสู้แบบใช้กำลังหรือใช้ความเร็วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแบบใช้กำลังก็จะเรียกว่า strong style นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบการใช้ความเร็วในการใช้ท่าก็จะเป็น agile style นะครับอันนี้ผมยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะแต่ว่าให้เข้าใจว่ามีแบบเร็วกับแบบแรงในการต่อสู้ซึ่งเงื่อนไขการวิวัฒนาการจากโอโดชิชิกลายเป็นอายาชิชิอะครับเราจำเป็นต้องมีการใช้ท่าไม้ตายที่ชื่อว่าไซชิลแบชครับผมซึ่งท่านี้ใช้ ยี่สิบ ครั้งด้วยการโจมตีรูปแบบของ Agile Style เมื่อใช้เสร็จครบเงื่อนไขแล้วมันก็จะมีสัญญาณขึ้นมาว่าจะให้เราวิวัฒนาการกลายเป็นอายาชิชิตรงนั้นเราก็กดให้มันวิวัฒนาการได้เลยครับผมมันก็จะกลายเป็นอายาชิชิโปเกมอนเขาใหญ่ธาตุ normal แล้วก็ธาตุพลังจิตครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับเราจะสังเกตว่ามันก็ยังดูมีความเป็นกวางแล้วก็หน้าตามันก็ไม่ค่อยต่างจากโอโดชิชิสักเท่าไหร่ด้วยนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือพวกแบบสีอย่างนี้เนาะแล้วก็ทีนี้มันจะมีขนตรงแผงคอมีขนที่หางรูปเขาก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ ไอ้ส่วนไข่มุกสีดำกับส่วนเขาของมันเนี่ยก็ยังอยู่นะครับไข่มุกสีดำเนี่ยพูดให้ฟังก่อนว่าเอาไปใช้ในคุณสมบัติแบบเดิมได้นั่นเองครับผมแต่ว่ารูปร่างลักษณะของเขามันเนี่ยมีการเปลี่ยนไปเป็นตัวบ่งบอกว่าพลังจิตของมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็รูปแบบการใช้งานพละกำลังของพลังจิตที่มันต้องการควบคุมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปจากของโอโดชิชิด้วยจะใช้คำว่าแตกต่างไปมันอาจจะดูด้อยค่าไปนิดนึงใช้คำว่าแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็แล้วกันนะเพราะว่าไหนๆก็เป็นร่างวิวัฒนาการใช่ไหมครับซึ่งตัวของมันเนี่ยก็เกิดจากการวิวัฒนาการของโอโดชิชิโดยที่ถ้านับเป็นโอโดชิชิป่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่ามันมี story ที่ค่อนข้างโหดร้ายเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้อย่างเงี้ยมีพวกสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีมีคนจ้องจะมาล่าพวกมันเยอะแยะอะไรมากมายการวิวัฒนาการกลายเป็นเจ้านี่เนี่ยถือว่าเป็นกลไกการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งของสายพันธุ์ของมันครับซึ่งพอกลายเป็นเจ้านี่ปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นโปเกมอนที่มีความทรงพลังนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะนำพวกฝูงโอโดชิชิได้ด้วยด้วยการใช้เขาของมันที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับเสาสัญญาณแล้วก็สามารถส่งเสียงที่มีเจ้าโอโดชิชิเท่านั้นที่ได้ยินอย่างเงี้ยเรียกรวมฝูงกันเพื่อปกป้องพวกเรากันเองสามัคคีกันไว้จะได้ไม่ถูกล่าจะได้ไม่ถูกพวกศัตรูมาทำร้ายซึ่งด้วยความที่อายาชิชิมันจะรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าสายพันธุ์ของมันเนี่ยอาจจะมีศัตรูทางธรรมชาติแบบนี้มันก็จะคอยนำฝูงแล้วก็คอยปกป้องพวกโอโดชิชิที่เป็นร่างแรกของพวกมันได้อย่างดีครับส่วนประเด็นต่อมาที่ต้องพูดถึงนะครับนั่นก็คือตัวของอายาชิชิเนี่ยถ้านับเรื่องราวของการอยู่ร่วมกับมนุษย์ในสมัยฮิซุยมาแล้วนี่ถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีประโยชน์มากๆเลยนะประโยชน์สองอย่างหลักๆอย่างที่หนึ่งเลยคือตัวของอายาชิชิก็ได้รับอนุมัติจากราชวงศ์ชินโอเนาะให้มีการเอามันมาเป็นโปเกมอนขี่ได้มนุษย์ที่อยู่ในภูมิภาคชินโอที่ต้องการขี่โปเกมอนไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยก็ขี่เจ้าอายาชิชิได้นะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ดีซะด้วยก็เป็นโปเกมอนที่เรียกว่าสะดวกสบายได้เลยทีเดียวครับส่วนประโยชน์อีกอันนึงที่ผู้คนสามารถเอามาใช้งานได้นะครับนั่นก็คือขนของเจ้าอายาชิชิครับขนของมันนี้นะครับเราเห็นเป็นสีขาวๆเนาะอยู่ที่บริเวณแผงคอซึ่งขนของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความนุ่มฟูแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับมนุษย์ได้เป็นอย่างมากเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างครับเอาไปทำเป็นแบบเสื้อกันหนาวอะไรพวกนี้หรือจะทำเป็นแบบผ้าพันคอก็ได้นะเพราะว่าในภูมิภาคฮิซุยบางครั้งพอฤดูหนาวมาปุ๊บมันก็หนาวจัดเลยใช่ไหมขนของโปเกมอนที่น่าจะให้ความอบอุ่นได้เป็นอันดับต้นๆก็ไม่พ้นขนของเจ้าอายาชิชินี้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าผู้คนได้รับมาด้วยความขอบคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ไปทำร้ายอายาชิชิเพื่อเอาขนมาเด็ดขาดครับแต่ขนที่เอามาทำเป็นเครื่องทอต่างๆนานาเสื้อผ้าหรือผ้าพันคอส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่มันหลุดออกมาจากร่างกายของเจ้าอายาชิชิตามธรรมชาตินั่นเองครับทีนี้มาดู status ของเจ้าอายาชิชิกันนะครับไอตัวนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่สามารถเล่นได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับโจมตีกายภาพก็ได้หรือจะโจมตีแบบพิเศษก็ได้นั่นเองครับเนื่องจากว่าเด่นในเรื่องค่าพลังโจมตีสองด้านนี้นะครับก็ต้องเลือกเอาส่วนค่า status ที่เป็นแนวพลังป้องกันหรือ speed ก็ลดหลั่นกันไปความถึกของมันก็ไปอยู่ในส่วนของค่า เอช พี เป็นหลักนั่นเองนะซึ่งประโยคนี้คุ้นๆเหมือนผมเคยพูดของเจ้ากิริกิคิรินไปแล้วนะครับไม่คิดเลยว่าเป็นโปเกมอนกวางกับยีราฟที่ใช้พลังจิตเหมือนกันทรง status ก็แอบมีความคล้ายกันซะด้วยนะครับผมซึ่ง base stat รวมก็ใกล้ๆกันด้วยนะไอ้นี่ห้าร้ ร้อยยี่สิบห้า ของริกิคิรินอยู่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับแต่คิดว่าสไตล์การเล่นก็คงมีความแตกต่างกันไปส่วนตัวผมให้ว่าอายาชิชิเนี่ยมีท่าที่น่าจะเหมาะกับการโจมตีกายภาพมากกว่าในทางกลับกันริกิคิรินดูแล้วมันจะใช้พลังจิตที่ออกเป็นแนวแบบพลังโจมตี Special Attack ซะมากกว่าได้อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สไตล์การเล่นอีกทีหนึ่งนะที่พูดไปนี่เป็นความเห็นส่วนตัวหลักๆนะครับถ้าผู้ชมท่านใดที่เคยเล่นเจ้าสองตัวนี้อย่างละเอียดแล้วมีข้อมูลการเล่นที่ละเอียดกว่านี้อยากจะมาแชร์ก็สามารถจัดกันเข้ามาได้เลยนะและก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าคิรินริกิริกิคิรินโอโดชิชิแล้วก็อายาชิชิครับชื่อพวกมันก็อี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 กันเยอะเหมือนกันนะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่มี story น่าสนใจแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตของมันได้ค่อนข้างดีส่วนการเอาไปเล่นในเกมจริงข้อมูลในเกมที่เชิงละเอียดนู่นนี่นั่นกว่านี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมาคอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมกันได้อีกทีหนึ่งนะวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ